เรื่องถูกผีตามติด เลยหลอกมันขึ้นรถทัวร์ไปลงเชียงใหม่ เรื่องเล่าคราวนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณนัท คุณนัทเล่าว่า ชีวิตในวัยเด็กของเธอเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เกิด แม้ตัวเธอจะคลอดก่อนกำหนด ราวหนึ่งเดือน เลยต้องอยู่ในตู้อบ แต่หลังจากนั้น เธอก็เป็นเด็กที่เติบโตมาอย่างแข็งแรง จนกระทั่งวันหนึ่ง ตอนอายุสี่ขวบกว่าๆคุณนัทบอกว่า ตอนนั้นไปเที่ยวต่างจังหวัดกันทั้งครอบครัว แต่กว่าจะถึงก็ค่ำเข้าไปแล้ว เลยทำได้เพียงเดินเล่นในย่านตลาดค้าขายแถวนั้น ระหว่างที่สามคนพ่อแม่ลูกกำลังผิดหวังที่มาถึงตอนตลาดก็เริ่มวายแล้ว ก็เดินไปสะดุดตาเข้ากับศาลเจ้าจีนเล็กๆ ที่มีแสงสีแดงฉูดฉาดตรงสุดซอย เลยตัดสินใจว่าไปขอพรไหว้พระกันก็แล้วกัน ทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างปกติ จนกระทั่งตอนจะเดินออกจากศาลเจ้า คุณแม่คุณนัทก็สะดุ้งตกใจขึ้นมา เพราะจู่ๆลูกสาวตัวเองก็โพล่งขึ้นมาเสียงดังท่ามกลางความเงียบ แม่แม่ ป้าเขาเอาไก่มาให้หนูด้วย ดูสิ ไก่ตาแดงด้วย คุณแม่คุณนัทมองตามสายตาลูกสาวไปที่มือ สิ่งที่เธออุ้มอยู่ ไม่ใช่ไก่เป็นๆ หากแต่เป็นตุ๊กตาหรือรูปปั้นไก่สีทอง คล้ายกับวัตถุมงคลตามศาลเจ้านั่นเอง เว้นซะแต่ว่าดวงตาของมัน ดูปูดโปน ซ้ำยังแดงก่ำแวบวับ จนเห็นชัดในความมืด ชวนให้ขนลุก คุณแม่คุณนัทบอกว่า ลูกเอามาจากตรงไหน เอาไปวางคืนที่เดิมเด้อ อย่าเอาของเขามา คุณนัทในวัยสามขวบก็ทำตามอย่างว่าง่าย เอากลับไปวางที่เดิม โดยไม่ได้โต้แย้งใดๆ แล้วก็กลับที่พักกัน นี่คือเรื่องราวที่คุณนัทเองก็ลืมไปแล้ว แต่ได้ฟังมาจากคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ก็ตาม หลังจากค่ำคืนนั้น คุณนัทก็มีพฤติกรรมที่แปลกไป คือชอบนอนละเมอตอนกลางคืน ไม่ใช่อาการละเมอธรรมดาธรรมดา อย่างการพูดอะไรงึมงำคนเดียวบนเตียง แต่หนักถึงขั้นเคยลุกเดินไปมากลางบ้านอยู่หลายครั้ง ครั้งที่หนักสุดคือละเมอเดินไปเข้าห้องน้ำชั้นล่าง ทั้งที่หลับตา นั่งสวมส้วมในชุดนอน แล้วจู่ๆตัวก็ล้มฟุบลงหัวแทบจุ่มลงส้วม อย่างดีที่เสียงดังพอที่พ่อแม่ของเธอจะได้ยิน แล้วลงมาดู ก็กลายเป็นความกังวลใจในความปลอดภัยขึ้นมา ครอบครัวเลยพาไปพบแพทย์ แต่ก็ได้ความว่าอาจจะเกิดจากตัวคุณนัทนอนไม่พอ นอนน้อย จนทำให้มีพฤติกรรมนอนละเมอ คุณแม่คุณนัทก็งง ลูกในวัยเรียนเข้านอนแต่หัวค่ำเสมอ คืนหนึ่งคุณแม่คุณนัทเลยแอบสอดส่องดูพฤติกรรม หลังจากส่งคุณนัทเข้านอนไปแล้ว ช่วงเกือบเกือบเที่ยงคืนก็ได้ยินเสียงพูดดังออกมาจากห้องนอนลูกสาว ทีแรกคุณแม่คุณนัทก็เข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาการละเมอ แต่พอตั้งใจฟังดูในเนื้อความเหมือนคุยกับใครบางคนมากกว่า คุณป้า มาหานัททุกวันแบบนี้ไม่เบื่อเหรอ หนู หนูยังไม่อยากไปค่ะคุณป้า หนูยังต้องเรียนหนังสือ ต้องไปโรงเรียน คุณแม่คุณนัทเริ่มตกใจ เลยเปิดเข้าห้องไป พบว่าคุณนัทลุกมานั่งบนเตียงในสภาพหลับตาสนิท แต่เหงื่อท่วมไปทั้งตัวราวคนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย อย่างไรก็ตาม คุณนัทจำเรื่องราวตอนที่เธอละเมอพูดไม่ได้เลย หลังจากหาหมออยู่พักหนึ่ง อาการไม่ดีขึ้นนัก แถมคุณนัทเองเริ่มมีปัญหาสุขภาพอื่นๆ จากการพักผ่อนไม่เพียงพอ กลายเป็นคนป่วยง่ายไปเลย สุดท้ายคุณแม่คุณนัทเลยพาคุณนัทไปหาพระที่วัดดังแห่งหนึ่ง พอลงจากรถยังไม่ทันเดินไปไหนไกล ก็ถูกพระหนุ่มที่กวาดลานวัดอยู่แถวนั้นทักขึ้นมาพอดี ไปสัญญาอะไรเอาไว้ละหนู เขาถึงได้ตามติดเป็นเงาเลยนะ คุณแม่ทำท่าจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็กลืนคำนั้นลงคอ เพราะท่านชี้มือไปอีกทาง หลวงพ่อท่านรออยู่ รีบไปพบเธอโยม หลังจากได้พบหลวงพ่อ ท่านก็พูดคล้ายกับที่หลวงพี่พระหนุ่มทักไป คือมีวิญญาณตามติดคุณนัท เนื่องจากเคยไปรับคำสัญญาอะไรเอาไว้ คุณแม่คุณนัทก็งง ว่าลูกของตนไม่เคยเข้าร่วมพิธีกรรมอะไร ถามไปถามมาก็เลยรู้รูปพรรณของวิญญาณที่ตามติด ว่าเป็นอาม่า อายุราวเจ็ดสิบ สวมชุดคล้ายกี่เพ้า ดูจีนจีน สีขาวเลื่อมทอง คุณแม่คุณนัทก็รึกได้ทันที ราวครึ่งปีที่ผ่านมา เคยไปเที่ยวศาลเจ้าจีน แล้วลูกพูดจาแปลกๆ ก็เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้พระท่านฟัง พระท่านก็ว่า แม้คุณนัทไม่ได้รับของ แต่ตอนเอาไปวางที่เดิม ก็ไม่ได้มีคำพูดถอน หรือคำขอคืนใดๆ ทางนั้นเขาก็ทึกทักเอาแล้วว่ารับของจากเขาไปแล้ว เขาชอบใจคุณนัท เขาอยากเอาไปอยู่เป็นลูกเป็นหลาน คุณแม่คุณนัทได้ฟังมาถึงตรงนี้ก็หน้าซีด ถามพระว่ามีทางไหนจะแก้ไขเรื่องนี้บ้าง พระท่านก็ว่า ตอนนี้เขารู้จักรูปร่าง หน้าตา ชื่อเสียงเรียงนามคุณนัทแล้ว แล้วเขาชอบคุณนัทมาก คงไม่ยอมเทง่ายๆ สิ่งที่พระท่านแนะนำ แม้แต่คุณแม่เองก็ยังตะลึง ท่านว่าให้ทำการหลอกผีซะ ตัวคุณแม่เองเกิดมากว่า สี่สิบ ปี เคยได้ยินแต่คำว่าถูกผีหลอก แต่นี่พระกลับแนะนำให้หลอกผี หลังจากนั้นก็แนะนำวิธีเตรียมตัวต่างๆให้ เย็นวันเสาร์ ปฏิบัติการลับสุดยอดก็เริ่มต้นขึ้น คุณพ่อคุณนัทพาเธอไปหมอชิด พร้อมด้วยกระเป๋าเดินทางแปะชื่อคุณนัทที่ใส่เสื้อผ้า ข้าวของ เครื่องใช้ของคุณนัทไปด้วย เมื่อถึงเวลาใกล้รถออก คุณพ่อจุดธูปขึ้นมาดอกหนึ่ง แล้วกล่าวว่า อยากได้ลูกกูนักใช่ไหม ถ้าอยากได้ก็จะให้ แต่ตามไปเอาเองนะ ใช่แล้ว พระท่านแนะนำให้หลอกผี ด้วยการหลอกพามันไปให้ไกลที่สุด คุณพ่อคุณนัทก็จัดตัวรถทัวร์กรุงเทพเชียงใหม่ให้เลย ไกลสะใจ จากนั้นก็ขึ้นไปบนรถ พร้อมทั้งสัมภาระข้าวของ และบอกคนขับ จอดตรงหน้าทางออกจากหมอชิด ก่อนจะพาคุณนัทลง โดยที่ทิ้งข้าวของไว้บนรถให้ผีมันตายใจ Go to เชียงใหม่กันไปเลยหลังจากนั้น คุณนัทก็ไม่ได้ใช้ชื่อเดิมอีกต่อไป เปลี่ยนทั้งชื่อจริงและชื่อเล่น นามสกุลก็ใช้นามสกุลแม่แทน และแน่นอนว่านัทก็ไม่ชื่อชื่อเล่นดั้งเดิมของเธอ อย่างไรก็ตาม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อาการคุณนัทก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากการรักษา หรือแผนจารกรรมปล้นลูกคืนจากผีอาม่าในครั้งนั้นกันแน่จนถึงปัจจุบัน คุณนัทกับครอบครัวก็ไม่แวะเวียนไปจังหวัดดังกล่าวตอนเริ่มเรื่องอีกเลย กลัวว่าเดี๋ยววันหนึ่ง บังเอิญไปเจอกับอาม่าอีก แล้วจะมองหน้ากันไม่ติด นี่คือเรื่องราวทั้งหมด